บนโซเชียลแชร์ว่าครีมหรือโลชั่นทาผิวอาจทำให้เกิดคราบบนเบาะและชิ้นส่วนภายในรถยนต์ได้ หืม ชัวร์เหรอ เรื่องนี้ถ้าจริงก็น่าตกใจและควรรีบบอกเตือนกันครับ แต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ เรามาคาดเข็มขัดข้อมูลส่องหาความจริงเรื่องยานยนต์ในชัวร์ก่อนแชร์ Motor Check ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมท ตรวจสอบกับผู้เชี่ยวชาญด้านยานยนต์ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ที่เขาแชร์ว่าครีมหรือโลชั่นทาผิวอาจทำให้เกิดคราบบนเบาะและชิ้นส่วนภายในของรถยนต์ได้นี่จริงไหมครับ
จริงครับ บางท่านนี่นุ่งขาสั้น แล้วทับชโลมผิวทั้งทั้งตัวอย่างเงี้ยแขนขาพวงมาลัยที่จับที่เป็นหนัง เป็นไม้ก็ตามเนี่ยหรือตัวร่างกายชิ้นสัมผัสกับเบาะนั่งเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเบาะหนังเบาะผ้าอะไรทุกอย่างต่างเดี๋ยวเพิ่งกล่าวทีหลังเนี่ยมีความจริงที่เกิดขึ้นคือทำให้เบาะเสื่อมสภาพได้ มีร่องรอยของคราบต่างๆทิ้งไว้ได้ครับ
อาจารย์อธิบายทำไมครีมหรือโลชั่นทาผิวทำให้เกิดคราบบนชิ้นส่วนภายในรถได้
ครีมต่างๆที่ชโลมบนร่างกายเนี่ยแน่นอนมันทำให้เกิดอันตรายได้แน่นอน เพราะว่าเคมีที่อยู่ข้างในมีเยอะมาก มีทั้งไขมันมีทั้งกรดต่างๆ เยอะแยะเลยครับ สารหล่อลื่นก็มีมีไขมันด้วย เคมีทั้งนั้นครับ เพราะฉะนั้นทำปฏิกิริยากับตัวหนังแน่นอน แม้ว่าจะอ่อนโยนต่อผิวหนัง แต่บางคนแพ้ก็เป็นหนังก็เกิดคราบเกิดร่องรอยได้เหมือนกัน เสียหายได้เหมือนกันครับ
รถแต่ละประเภทต่างใช้วัสดุภายในที่แตกต่างกัน แล้วระหว่างวัสดุที่เป็นผ้ากับวัสดุที่เป็นหนัง ชนิดไหนเกิดคราบได้ง่ายกว่ากันครับ
คือผิวเบาะนี่ครับมันมีอยู่สามชนิดแล้วกัน ผิวหนังเบาะแท้เบาะที่เป็น พี ยู คือเบาะหนังเทียมที่เราเรียกกันแล้วก็เบาะผ้าสามตัวมีความแตกต่างกัน เบาะผ้านี่จะลักษณะเหมือนว่าเป็นไขมันที่เหมือนเหมือนเหมือนเราไปโดนน้ำมันบนเสื้อผ้าครับมันจะมีรอยซึมของของของน้ำมันเกาะอยู่ อันนี้คือผิวของผ้าก็จะมองเห็นได้ชัดเจนน้อยกว่า ถ้าไม่สังเกตจริงๆเนี่ยก็จะไม่เห็นไม่เห็นร่องรอยที่ชัดเจน แต่ถ้าเบาะหนังจะเห็นชัดเจน
นอกจากวัสดุที่ต่างกัน สีของวัสดุที่ใช้ทำชิ้นส่วนภายในรถยนต์ก็ทำให้เห็นคราบที่ต่างกันได้
เบาะสีเข้มเราจะเห็นได้ง่ายกว่าเบาะสีอ่อน สีอ่อนเพื่อนสีขาวเงี้ยแต่สีก็จะต่างกันอีก เพราะสีขาวทำปฏิกิริยาของของตัวครีมแล้วจะกลายเป็นสีเหลือง พูดง่ายว่าทั้งคราบเหลืองและคราบขาวเนี่ยขึ้นอยู่กับสีของเบาะ โทนสีบอกว่าจะเป็นอย่างไร ส่วนใหญ่แล้วที่เห็นเป็นสีขาวในเบาะสีเข้มๆสีเหลืองๆก็จะเป็นเบาะสีครีมสีสีขาว
แล้วคราบที่เกิดขึ้นจะส่งผลเสียอะไรกับวัสดุภายในรถยนต์บ้างไหมครับ
คือถ้าทิ้งไว้นานกรอบ ถ้าถึงขั้นหนังผิวนอกเขากรอบแล้วเนี่ยความเงางามที่เราเคลือบน้ำยาไว้เนี่ยมันดูดซึมเอาน้ำยาที่เคลือบผิวเบาะเนี่ยสูญเสียไปด้วย ตรงนี้ถ้าถึงถึงขั้นถึงผิวหนังหรือสีของเบาะแล้วเนี่ยอันตรายจริงๆคือเราต้องทำการซ่อมเบาะทั้งทั้งตัว อันนี้ไม่ว่าจะเป็นเบาะ พี ยู เบาะหนังกับเบาะผ้าเนี่ยสองตัวคล้ายๆกันครับ
เมื่อเกิดคราบติดกับวัสดุภายในรถควรทำยังไงครับ
เวลาเกิดคราบต่างๆเนี่ยรีบเช็ดออกกระดาษทิชชู่นะครับชุบน้ำมันหมาดเช็ดก็ได้ ถ้าเห็นว่าเราจับแล้วเริ่มมีคราบเหลืองรีบล้างทำความสะอาดได้รีบเช็ดทำความสะอาดก็ทำได้เหมือนกัน
นอกจากนี้อาจารย์ยังแนะนำวิธีการทำความสะอาดคราบเบื้องต้นด้วยวิธีง่ายๆ ดังนี้ครับ
กรณีที่รถเรามีการสกปรกนะครับวิธีการง่ายสุดให้ใช้ฟองผงซักฟอกแล้วกันยี่ห้อไหนก็ได้นะครับเพราะมันมีโซดาไฟแต่ข้อสำคัญคือต้องตีให้เป็นฟองเอาฟองเขาครับไปโปะในส่วนที่สกปรกไม่แนะนำให้ใช้น้ำเพราะว่าน้ำมันซึมได้มันจะกลายเป็นสนิมฝังอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเอาฟองเขานี่ครับเอาฟองเขาครับเอาฟองเขาไปไปโปะ จุดที่สกปรกครับ เสร็จแล้วหาผ้าสะอาดครับ สีขาวได้ยิ่งดีจะได้เห็นคราบสกปรกออกมา ดำทันทีครับหลังจากนั้นแล้วแล้วก็เอาผ้า สะอาดสีขาวเหมือนกันไปซักน้ำให้แห้ง บิดให้หมาดนะครับอย่าให้มีความชื้นเยอะบิดให้หมาดให้เกือบแห้งเลยแล้วไปเช็ดแผลเดิม เช็ดตำแหน่งเดิมเป็นการทำความสะอาดของโซดาไฟที่ยังหลงเหลืออยู่ แล้วรอตากแห้ง ยิ่งมีลมพัดผ่านเจอแสงแดดไปเปิดรับแสงแดดหน่อยเดียวก็แห้งแล้วแค่นี้ก็ทำความสะอาดบนพื้นผ้าที่สกปรกคราบฝังลึกได้แล้วครับ ง่ายนิดเดียวครับทำด้วยตัวท่านเองได้
ในการป้องกันคราบไม่ให้เกิดขึ้นบนชิ้นส่วนภายในรถยนต์ อาจารย์แนะนำดังนี้นะครับ
สิ่งที่ป้องกันได้ดีที่สุดคือหมั่นเคลือบเบาะเบาะหนังเบาะ พี ยู เนี่ยเราสามารถเคลือบได้เดี๋ยวนี้มันมีแว็กที่เป็นกัน ยู วี ก็มีการเคลือบเนี่ยมันจะทำให้ฟิล์มของตัวเบาะเนี่ยแข็งแรงขึ้นป้องกันการที่โดนน้ำหอมน้ำต่างๆเนี่ยมันลงไปสัมผัสหรือตัวครีมต่างเนี่ยลงไปสัมผัสกับผิวเบาะการเคลือบทำให้ป้องกันได้ดีกว่า
แต่ถ้าวัสดุภายในเป็นผ้าล่ะครับ
มันมีเคมีบางตัวที่ใช้สำหรับเบาะผ้าไม่ควรเอาแว็กที่เป็นเป็นไขไปเช็คน้ำมันไปเช็ดเขาไม่ได้นะครับเบาะผ้าควรจะเป็นตัวแบบซักพรมซักเบาะชนิดของใครของมันครับชนิดเขาว่าเป็นเบาะผ้าเบาะหนังเบาะหนังเทียมนะครับอันนี้ต้องแยกชนิดให้ถูกครับ
ดังนั้นสรุปแล้วที่แชร์ว่าครีมหรือโลชั่นทาผิวอาจทำให้เกิดคราบบนเบาะและชิ้นส่วนภายในของรถยนต์ได้นี่เป็นยังไงครับ
แชร์ต่อได้ครับอย่าลืมว่าตัวรถเองเนี่ยเมื่อโดนครีมแล้วเนี่ยการดูแลรักษาถ้าเราปล่อยปละละเลยแสงแดดจะช่วยทำให้เกิดเร่งปฏิกิริยาในการให้เคมีตัวนั้นทำปฏิกิริยากับผิวหนังเบาะหรือผิวผ้าเราได้เร็วยิ่งขึ้นดังนั้นแล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงครับแชร์ต่อได้ครับ
วัสดุบางชนิดและสารเคมีบางชนิดอาจไม่ถูกกัน ดังนั้นศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนใช้งานนะครับ คุณผู้ชมสามารถสแกน คิว อาร์ Code นี้เพื่อติดตามข้อเท็จจริงเกี่ยวกับยานยนต์หลากหลายตอนได้ จาก playlist ชัวร์ก่อนแชร์ Motor Check ใน YouTube ชัวร์ก่อนแชร์นะครับ ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์